ลังจะนี่ดูปู ปูเผาเฮ้ยนี่ปูเผาอะไรล่ะสั่งปูเผาได้ปูนึ่ง
เผา
มา นึ่ง
เผา
เผายังไงล่ะนั้น นี่
อืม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 
นึ่งแล้วเอามาเผาเหรอป้า นี่ นี่ไข่ปู เราจะกินให้ดู อร่อย ข้าวอร่อยนี่แบบของโปรดเลยครับขอบอก
เต็มจิ้มเหรอ
หอม
เต็มจิ้มเหรอ
อร่อยมาก อร่อยไหมป๊า
อร่อย
นี่ไข่แมงดาดูนะ เป้งๆเลย ดู เดี๋ยววันหลังเราพาลูกมากินบ้างนะป้านะ
อืม
นะวันหลังเราพาลูกมากินบ้างนะ
อืม